สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่ในโปรแกรม Discord นะฮะ วันนี้พอดีมีเพื่อนๆถามมานะครับ ว่าจะปิดยังไงนะฮะไม่ให้เจ้า Discord เนี่ยมันเปิดมาพร้อมกับ Windows นะครับ
Nope.
วิธีการนั้นไม่ยากครับ เรามาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่แถบด้านล่างนะครับของ Windows นะครับ หรือแถบ Start Menu ตรงนี้นะครับผมคลิกขวาขึ้นมา 1 ทีครับผม จากนั้นไปกดที่เมนู Task Manager ตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบเดียวกับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ให้ไปที่แถบ Startup ครับผม และมันจะมีเมนู Discord ตรงนี้นะครับผม ตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่ตรงนี้นะฮะ ของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็น Enable แบบนี้ ก็ให้เอาเมาส์นะครับ กดไปที่ตรง Discord นี่ครับ เมื่อกดเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นไฮไลท์สีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดที่ Disable ครับ ตรงมุมขวาล่างนะครับ ตรงนี้ปุ๊บสถานะตรง status ตรงที่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้จะเปลี่ยนไปเป็น Disable นะครับ แปลว่าเรียบร้อยแล้วครับผม จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกลับมาที่ Discord ของเรานะฮะ ไปที่ปุ่มฟันเฟืองตรงนี้ครับผม User Setting ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมา 1 ทีครับผม แล้วก็ในตรงแถบทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมาครับ ไปตรงที่ Windows Setting ตรงนี้นะครับ ตรงที่มีลูกศรชี้อยู่ตรงนี้เลยครับผม กดเข้าไป 1 ทีนะฮะ ทางด้านขวามันก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆเนี่ยตรง Open Discord ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนจากสีเขียวเนี่ยเป็นสีเทานะครับ จิ้มเข้าไป มันก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ปิดไปได้เลยและใช้งาน Discord ได้ตามปกติเลยครับผม เพียงเท่านี้นะครับเจ้า Discord เวลาเพื่อนๆเนี่ยเปิด Windows ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เริ่มต้นพร้อมกับ Windows นะฮะ ไม่มากวนใจแล้วนั่นเอง ยังไงก็ลองนำไปทำดูนะครับ ได้ผลยังไงอย่าลืมมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะฮะ และก่อนปิดคลิปถ้าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วเราก็ฝากเพื่อนๆเนี่ย Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ